มันไม่ได้ปรุงแต่งใดๆ อันนี้ชอบตรงนี้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด
อันนี้เป็นเต้าหู้สดนะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เต้าหู้ออร์แกนิก ที่ท็อปเขาจะมียี่ห้อคินุ แต่อันนี้เนะไปเจอเต้าหู้สดมา ก็หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปต้มยำกัน
ตะไคร้หอมแดงแล้วก็ข่านะคะ เติมน้ำลงไป
เนื่องจากเนจะไม่ใส่น้ำตาล เนก็เลยใส่หอมใหญ่เข้าไป เพื่อให้ความหวานมันออกมาจากหอมใหญ่
ใส่ หอมใหญ่ลงไปนะคะ
ใส่มะเขือเทศแล้วก็เห็ดลงไปนะคะ แล้วต้มให้เดือด เต้าหู้เรามาเรียงไว้พอเขาสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำร้อนน้ำเดือดเนี่ยลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือดำแล้วก็ดอกเกลือเท่านั้นนะคะ วัตถุดิบอื่นถ้าเรามีก็ใส่นะคะ เนสใส่ขิงลงไป แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี พริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทกันเลยนะคะ เทใส่ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเวลาจะกินเราก็จะบีบมะนาวทีหลังนะ วิธีการแล้วก็ตักใส่ถ้วยหนึ่ง บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ บีบมะนาว มะนาวต้อง กินสดเท่าคนนี้ซื้อเต้าหู้มาจาก เซ็นทรัลเขามีงานนะ
นี่คำว่าอร่อยเนี่ยนะทุกคนคือมันจืดเนี่ย มันจืด เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่อะไร มันออร์แกนิกสุดๆ แต่ทีนี้อร่อยมันมาจากเนื้อสัมผัสค่ะ เนื้อสัมผัส มันไม่ได้ปรุงแต่งใดๆ อันนี้ชอบตรงนี้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด
ลองดูนะทุกคน ต้มยำสูตรหนังสือ 150 เมนูอาหารบำบัดโรคนะคะ